กูเริ่มมองหน้าจอ กูว่าไม่ใช่แล้วมั้งมันเหมือนดอกไม้ตั้งบนฝาโลงศพหรือเปล่าเนี่ยกูดูทรงแล้วเหมือนงานศพอะไรเอ๊ะงานกูหรือเปล่าวะเนี่ยกูว่าแอดมินเนี่ยคิดอะไรกูแล้วแหละ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
แอดมินเอามาเรียงให้กูเนี่ยตอนแรกก็โอเคแหละแต่หลังไปเรียงไปเรียงมากูเริ่มมองหน้าจอ กูว่าไม่ใช่แล้วมั้งมันเหมือนดอกไม้ตั้งบนฝาโลงศพหรือเปล่าเนี่ย และกล้วยไม้หมดเลย แล้วดอกไม้ที่นิยมติดจัดการศพมากที่สุดคือกล้วยไม้ กูดูทรงแล้วเหมือนงานศพอะไรเอ๊ะงานกูหรือเปล่าวะเนี่ยมึงดูสิอะจัดเป็นหน้ากระดานเลยมึงเห็นไหมเรียงหนึ่งเลยป่ะ ว่าเราไม่ใช่ละ ว่าแปลกๆละ กูว่าแอดมินเนี่ยคิดอะไรกูแล้วแหละ อย่าให้กูตายไวๆหรือไงเนี่ยฮะ กูว่าทรงไปทรงมาเนี่ยเหมือนงานศพ นี่ถ้ากูนอนนี่ใช่เลยนะเอามือพาด อ่ะรดน้ำศพกูได้เลย อ่ะรดน้ำอ่ะได้เวลารดน้ำศพแล้วได้เวลานี้ รดเลย อย่าลดแรงนะเดี๋ยวกระเด็นเพราะอะไรมือกูแข็งแล้วกูตายแล้วไงอย่าลดแรงลดเบาๆ มือมันแข็งอะมันไม่นิ่มไงเวลาน้ำมันโดนมือมันจะกระเด็นใส่หน้ามึงนะ งานศพกูชัดๆกูมีรูปไหมเนี่ยกูไม่มีรูปไงประเด็นคือกูไม่มีรูปใส่กรอบเลยถ้ากูมีรูปใส่กรอบกูจะวางตรงนี้ อันนี้ ดอกไม้บนฝาโลงศพ อันนี้ ดอกไม้หน้าโลงศพ นี่ ดอกไม้หน้าโลงศพครบสมบูรณ์ กระถางธูป วางด้านหน้าขาดเชิงเทียนนิดเดียว อ่ะ จุดธูป ดอกเดียวพอนะ แต่ขอดอกใหญ่ๆเน้นๆเอาดอกเดียวพอเอาเน้นๆ อย่าคิดมากปล่อยวางโอ้ยกูไม่ได้คิดมาก อีนี่ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราว กูพูดอย่างนี้เท่ากับกูคิดมากเหรอ แม่ โง่แล้วอวดฉลาดจริงๆกูกำลังพูดให้มันขำขันพูดให้มันตลกพูดให้มันไม่น่าเบื่อมึงจะได้ตั้งใจฟัง ถ้ากูคิดมากกูกลัวไปแล้วกูไม่กล้าพูดเรื่องพวกนี้หรอก แหม อย่าคิดมากค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ